โอ้มาเต็มยศเลยฮะ
ครับ
เต็มยศเลยฮะ
ครับ
พี่โอ้มีพกดาบเดิบด้วย
การอะไรเรือ
คุณโคลัมบัสโคลัมบัสฮะคุณคริสโตเฟอร์โคลัมบัส
ครับ
คนนี้เดินทางไปมาแล้วทั่วโลกเนี่ยส่วนโดยว่ายิ่งไปทางเรือ
ไปทางเรือ
นี่
เพราะผม
ถือว่าเป็นนักเดินทางที่มีชื่อเสียง
อืม
มากๆ
ไม่เน้นพวกมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเอ
<laughs> ทำไมจะไปมอเตอร์ไซค์ทำไมเล่าคุณเดินทาง
่อ ไม่ไม่เน้นรถไม่เน้นอะไรใช้เรืออย่างเดียว
นี่
เรือเดินทางเดินแบบเดินสมุทรเลยเดินแบบว่าไกลๆเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวแล้วนี่อะไรครับเนี่ยพี่
แล้วทำไมต้องถอดพวงมาลัยมาด้วยคะ
เราล่องเรือไปไง
อ๋อ
เรือโดนโจรสลัดปล้น เราก็บอกเฮ้ยมึงก็ปล้นมาปล้นได้แค่เรือเราขโมยพวงมาลัยมา
เอ้าเดี๋ยวก่อน
ไอ้ ไอ้ปล้นเรือเลี้ยวไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวพี่ ไอ้สำเภาพี่ตกลงพี่ไอ้โจรปล้นไปแล้วเหรอ
โจรสลัดปล้นไปแล้ว
อะไรพี่เอาพวงมาลัย
แต่มันไปไม่ได้หรอกมันไปแล้วมันก็มันมันเลี้ยวไม่ได้ไง
อ๋อ
เออแต่เรานี่พวงมาลัยเราไม่ให้มันไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอาพวงมาลัยมาแล้วพี่มาถึงนี่ได้ไงครับเนี่ย
เอ้า
พี่ไม่ตกน้ำเหรอ
พี่ไม่โง่หรอกน้องพี่ก็สร้างเรือใหม่ของพี่
อ๋อ อ๋อ
เอ
อะไรวันนี้พี่เอามาไหมครับเรือพี่
อ พี่เอามาเรือใหม่พี่เอามา
แล้วจอดอยู่ไหนครับ
ก็นี่ไงเอาเข้ามา มามามาเรือมาเรือมาเรือมา เรือมา เย้
เดี๋ยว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 
เอาภูมิใจไงเราสร้างมันมา
เดี๋ยว เฮ้ย
อะ อะไร
ทำจริงมาด้วยเรือนี่เหรอ
ใช่ แต่ว่ามันมายาวไม่ได้ไงล่องเรือเป็นวันๆไม่ได้สิบนาทีเพราะเรือมันจะเปื่อยท้องเรือมันจะเปื่อย ต้องเลี้ยวเข้าฝั่งตากแดดอีกสิบนาที
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ตั้งใจทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เรือแห้งไม่งั้นเรือขาด
อ๋อ อ๋อ
บางทีเราไม่เข้าฝั่งไม่ไหวเว้ยเราก็เลยใช้กระแทกมากระดี่แล้วก็
อ๋อ
ให้มันแดด
แค่นั้นก็ดี
ให้มันโดนแดดเออแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็ล่องมาเรื่อยๆใช
อ๋อ นี่พี่ล่องมาจากอเมริกาเลยเนี่ย โอ้โห่ อดทนเนอะพี่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปไม่ได้อะไรเลย นี่ไข่มุกดำน้องพี่ไปเจอมา โอ้โห เฮ้ยแต่มันอาจจะขายกันที่ขายเซเว่นใช่ไหมที่สองลูกติดกันไงในเซเว่นน้องอาจเคยเห็นใช่ไหมเฮ้ยคนละอันกันคนละอันอย่า
โบราณนะ
อ่าอันนั้นแบบว่า นี่มีกินด้วยไหม ตอนนี้ไอ้พวกโจรสลัดมันอยากได้
จริงอ่ะ
เออมันมาแย่งพี่พี่ไม่ให้มัน
เหรอ
เออต้องระวัง
โจรสลัดด้วยนะ
ถ้ามันมานะให้น้องช่วยคอยดูปกป้องด้วยเพราะพี่ให้มันไปไม่ได้
โอเคอันนี้ของพี่นะ
เพราะเป็นสิ่งที่มีคุ้มค่ามากสำคัญให้น้องระดับอ่ะ
นี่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  นี่เดี๋ยวอย่านะเว้ย เห็นเนี่ยคนพิการเห็นเปล่าอยากสงสัยเขาบ้าง ไม่ได้ตั้งใจมองไม่เห็น
เอ่อ
มองไม่เห็น
อยู่กับที่อย่าเดินเพ่นพ่านกันนะ
พี่ครับพี่โอ้หลุดเลยพี่เป็นใครครับเนี่ย พี่เป็นใครครับ
<laughs> บอกชื่อเราไปแล้ว ทุกคนในย่านนี้
ครับ
จะต้องกลัว ต้องเกรง เพราะเราคือ โจรสลัด ละมุด
พี่ครับพี่ครับชื่อโจรละมุดไม่น่ากลัวเลยพี่ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะพี่ลักษณะนี้ น่าจะเป็นกัปตันฮุกใช่ไหมพี่กัปตันฮุก
ละมุดเนี่ยชื่อจริง
อ๋อ
กัปตันฮุกเนี่ยชื่อเล่นที่คนกล่าวขานกัน รู้ไหมทำไมขาเราถึงเป็นแบบนี้
โดนปืนใหญ่โดนปืนใหญ่ใช่ไหมครับพี่พี่ขาด้วนนี้โดนปืนใหญ่
วันนั้นออกปล้นกัน
พี่ต่อสู้โดนปืนใหญ่ตุ้ม
เอาเรือเทียบกับเรือ
นี่
วิ่งกันมาต่างคนต่างชนตู้
อ่า
พลาดท่ากระเด็นตกน้ำดาบเราล่วงน้ำไป
อ่า อุ้ย
จากนั้นเรากำลังว่ายน้ำ
เรือนี่ขาขาดแน่เลย
จังหวะนั้นเสียงดังกรึบ
ฉลามกัด
เต่ากัด
พี่ครับพี่เป็นกัปตันฮุกพี่เต่าเต่าบ้านพี่นะครับกัดขาขาดจะบ้าเหรอเต่าปากแค่นี้เอง
มันไม่ถึงกับกัดขาแต่มันกัดนิ้วก้อยของพี่
แล้วขาหาย
พี่ตะเกียกตะกายขึ้นน้ำมาเอามารักษาเดือนกว่าเชื้อรากินนิ้วก้อย ลามขึ้นมาถึงเกือบถึงเข่า
ครับ
พี่กลายมาเป็นบาดทศกัณฐ์
บาดยักษ์
บาดทะยัก หมอต้องตัดขาพี่ทิ้ง อะไรเนี่ย
แทงตัวเองด้วยขนนก
พี่อยากจะบอกว่าถึงขาพี่ขาดพี่ก็ยังรอดมาได้
เฮ้ย
ผมอะ
มาทำไม
แกใช่ไหม
ตลกต๊อกตัก
มาทำไม มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี แก
พี่ สู้มัน
แกใช่ไหม
ทำไมฮะ
ที่เอาหีบไข่มุกดำมา แกใช่ไหม
เห็นไหมล่ะมันต้องเป็นของข้ามันไม่ใช่ของเจ้า
ไข่มุกดำไม่ใช่ของเจ้า ไข่มุกดำมันต้องเป็นของข้ามันต้องอยู่ในมือของข้าเท่านั้น ถ้าแกไม่อยากตายแล้วก็ส่งหีบไข่มุกดำมาให้ข้า
งั้นเรามาสู้กันดีกว่า
เจ้าท้าใคร
ท้าเจ้าแหละกัปตันฮุก
นี่เจ้าท้าข้าเหรอ
ใช่
แกคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ เห็นฉันอย่างนี้แล้วก็
เอาเลยพี่ผมเชียร์พี่
ไม่ต้องพึ่งอะไร
เด้ เด้ เด้
เข้ามา
อย่าหาว่าข้ารังแกคนพิการ
โอ้ยพี่สุดยอด
เอาอะมีอะไรก็เข้ามาเลยอย่านาน
มา
เฮ้ย
ขนาดนั้นเป็นไง
เลือดขาไม่ไปเลี้ยงในตรงนี้แล้วตรงนี้ มันตกมานี่หมดแล้ว ข้างบนชาไปแถบแล้ว เขาว่า
มา
เฮ้ย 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 เฮ้ย
พี่เป็นไง
บอกมันไม่ต้องกระโดดได้ไหม คือยืนอยู่กับที่ก็ฟันได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาอยู่กับที่สิ
บอก บอกความลับทำไมคือคิดในใจว่ามันจะทำได้หรือว่ากระโดดจ้องย่องไปมาสักสามสี่รอบมันจะไหววะเออมันทำได้เว้ย
นี่มึงจะมาลองอะไรตอนนี้ล่ะ
อย่าโดนไปโดนมา
ทำไมอ่ะ
อย่ากำแกพี่เขา
ยืนนิ่งๆมา
ฟันกันธรรมดาอันนี้เหน็บไว้อันนี้เหน็บไว้
แบบอยู่กับที่
อ่า
เข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้าช่วยถือ
ได้ครับพี่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อย่าไม่มีแล้ว
เสร็จละ
เจ้าคิดว่า
เจ้ากัปตันฮุกเจ้าเสร็จข้าละ
เห็นว่าข้าไม่มีดาบแล้วใช่ไหม
ใช่
คิดว่าข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้ใช่ไหม
ฮะเจ้าจะทำอะไรข้าได้ในเมื่ออาวุธของเจ้าหลุดไปแล้ว
ไม่เจ้าไม่รู้หรอก
บอกมาว่าไม้เป็นอาวุธได้
เขาไล่เงา
เดี๋ยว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  พี่ตอนตอนซ้อมมันมันไม่มีไอ้นี่อ่ะ
ใครเบอร์
อะไรว่าเล่นเพิ่มได้วะ
มันโป๊ะมันโป๊ะมันโป๊ะ
เอาเราจะเล่นเพิ่มหาว่าเดี๋ยวยาว แต่ว่ามันมีนี่ด้วยอ่ะเชียร์ลีดเดอร์อย่างเงี้ยพี่
เอาคนเราจะลบมันต้องเดินสวนสนามก่อนไว้
เอาก็บอกก่อนว่าจะเล่นนั่น
อ่าแกต้องเจอกับเขาไร้เงา
พี่สุดยอด พี่ปุ๊ก
เฮ้ยพี่
พี่ปุ๊กสุดยอด
เรา
อะไร
เราเป็นนักเดินทางเราไม่ใช่นักสู้
นี่ ใช่
เราสู้มันไม่ได้
เรียกนักสู้มาสิเรียกนักสู้มา
เรามีพวก
เออ
รู้จักปีเตอร์แพนไหม
เออ
ปีเตอร์แพนปีเตอร์แพน
เออ
ปีเตอร์แพน เฮ้ยใครปีเตอร์แพน กัปตันฮุก
เจ้ากับปีเตอร์แพนไอ้มันชื่อกัปตันฮุก ข้าคนละมัด
ผลบัต
แกมาที่โดนพลบัต
ผลบัต
ข้าข้าเป็นคนเรียกให้เจ้ามาช่วยข้าเพื่อไปสู้กับกัปตันฮุก
กัปตันฮุก
ฮุก
อ่า
เจ้าจะสู้ข้าได้เหรอ
ก็ลองดู เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ปีเตอร์แพน
เรียบร้อยแล้วนี่ดาบของเจ้า
ทำไมสู้กันเหมือนไม่รู้ว่าดาบใครจะหลุดก่อน
เจ้าไม่มีดาบต่อสู้แล้วแล้วเตรียมตัวตาย
เฮ้ย
อะไรกัน
ไอ้ดาบมันจิบจอย
ฮะ
เจ้าเจอนี่ดีกว่าของ
อะไรวะ
เอาอะไรไปสู้กับมัน
แท้
เฮ้ย
อย่าอยู่เลย
อ้าวได้ดิโอ้ ตายแล้ว ทำไมไม่เอาใครที่มันดีๆ แล้วจะเรียกมันมาทำไมเนี่ย
ไอ้ไอ้พลบัต
อะไร
ส่งไข่มุกดำมาให้เราซะ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะตายไหมปีเตอร์แพน เอามา
ให้เขาไปเถอะ
เอ้าทำไมให้เขาง่ายจังเลยอ่ะ
ไปเพราะว่ามันหมดแล้วมันสู้เขาไม่ได้เพราะจะข้าไม่ใช่นักสู้
นี่ไอปีเตอร์แพนมา
ปีเตอร์แพนยังโดนน่ะแล้วข้าจะไปสู้อะไรกับเขาล่ะให้เขาไปจบ
เออ
ในที่สุด
แล้วเดี๋ยวข้าจะได้ไปล่องเรือของข้า
เออ
ไข่มุกดำก็เป็นของข้า
เฮ้
<laughs> หืม
ทำไมล่ะ
เฮ้ยเล่นตุกติกกับข้าเหรอ
ทำไมล่ะ
เอาไข่มุกดำไปซ่อนไปไหน นี่มันไม่ใช่ไข่มุกดำ
มันเขาเปิดแต่แรกเลยทุกคนเห็นเลยนะเป็นไอ้นี่
เอาใช่
เอา
ก็ซื้อมาจากเซเว่นไง ถ้าซีนซีนถุงพลาสติกใส่ไปสองลูก ก็กินไปเองลูกหนึ่งก็เหลืออีกลูกหนึ่ง
แกจะบ้าเหรอนี่มันไม่ใช่
ฮะ
นี่ นี่มันไข่พะโล้
ใช่
แล้วไข่มุกดำไปไหนอะ
ไข่มุกดำอะไรเราไม่รู้
เจ้าอย่ามา เฮ้ย อย่าด้วยเอามันออกมา เอามันออกมา ไม่ใช่เวลาล้อเล่นนะเว้ยแกอยากตายใช่ไหม
เราไม่รู้
เอาออกมา
เราไม่มี
ไม่มีได้ยังไง
เราไม่มีอ่ะ
อยู่ในหีบนี่ไม่มีได้ยังไงอยากตายเหรอเฮ้ยทำไมอ่ะเปลี่ยนก็เสียบ้างสิ
ผมไม่สู้ก็เอาใหญ่เลยฮะ ผมไม่สู้ก็เอาใหญ่เลย ทำไมเหรอ
พี่ช่วยหน่อยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยไอ้เนี่ยแกล้งเขาพิการตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ยไปมีแผนไปเลยกลับเว้ย
อ่ะโอเคเรื่องปีเตอร์แพนโคลัมบัสโคลัมบัสมาไปไปปีเตอร์แพนได้ไงไม่รู้เนี่ย กัปตันฮุกกัปตันฮุกมากันเต็มเลยโอเคไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวมาโชว์ความสามารถนะเป็น
ครับผม
juggling dance นะฮะพวกเราก็ดู ว่าความสามารถเขาเหมาะสมกับของรางวัลที่เขาขอไหม อยากได้ของรางวัลอะไร
อะไรฮะ
ดูว่าเขาอยากได้ของรางวัลอะไรของรางวัล
อยากได้อะไร
อ๋ออยากได้โน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊กเอาไว้ตัดต่อวิดีโอครับซึ่งเวลาผมไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างที่เนี่ยผมก็ไปเอา
โดน
GoPro ไปถ่ายแต่ละที่แต่ละที่ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ
อ๋ออยากได้โน้ตบุ๊ก
ยาวยาวพี่ไปอยากไปโกโปรแล้ว
ไว้ตัดต่อ โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค GoPro มีแล้ว
ครับผม
อ่าโอเคอยากได้โน้ตบุ๊กมูลค่าประมาณ สองหมื่น บาทถ้าได้เกินกว่า เจ็ดสิบคะแนนได้ไปถ้าได้ไปถึง เจ็ดสิบคะแนนก็ เค เอฟ ซี มอบเงินรางวัลให้ สามพัน บาทอยู่แล้วนะฮะตรงนี้โอเคครับพบเลย juggling dance ครับ
เอาละสิครับคุณผู้ชม โชว์ juggling dance ของคุณไพวันและเพื่อนๆ จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกัน สักครู่ครับ